สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะฮะ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม The Forest นะครับผมวู้ฮู้ฮู้นะฮะ อยู่ในเขาเรียกว่าไงอยู่ใน part ที่ 5 นะครับ วันนี้ก็จัดไปอีกหนึ่งคลิปนะครับ มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ แล้วก็ คือ หลังจากลง 3 part นั้นไปนะฮะโหมีคนมาบอกอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ แบบพึบ พึบพรับเลยนะครับ บางคนนี่แม่งเขียนยาวเป็นวาอะไรแบบตาลายเลย <laughs> อ่านกัน ตานี้แทบเบาะ คือแบบเยี่ยมมากครับ เขาบอกว่า ไอ้ตรงเนี้ยเป็นที่รองยางไม้นะฮะ มีประโยชน์มาก แปลว่าเราต้องทำหลายๆอันใช่ไหม แล้วก็อะไรการตัดต้นไม้ไอ้จะเอายางไม้ก็คือตัดไอ้พวกหญ้า หรือไม่ก็ตัดต้นไม้นะครับ มันก็จะได้มา สุ่มมั้ง นะ แปลว่าไอ้ต้นเนี้ยเราต้องทำเยอะๆนะครับ เอาไว้กับต้นไม้ที่ใกล้ที่สุด โอเคได้เลย จัดไป ท่านั้นเราก็เริ่มสร้างเลยดีกว่า กับเอาหม้อกะละมังมาใช่ไหม เดี๋ยวก่อน หม้อกะละมัง หม้อกะละมัง เฮ้ย แต่ผมอยากลองนี่ก่อนนะ โอเค ได้เว้ย ทำได้นะฮะ เรามาเชื่อมกับไอ้นี่ได้ไหม เอา เชื่อไม่ได้ เชื่อไม่ได้ฮะ เสียจุยมาก ไม่เป็นไรครับ จัดว่าแจ่มเหมือนเดิม มาทำยางไม้ก่อน นี่ครับ เอาไว้ไหนดี ต้นนี้ มันวางได้เลยเหรอวะ หรือว่ายัง โอเคฮะ ต้นนี้ได้ หมุนได้ไหม <laughs> แม่งหมุนรอบต้นไม้ ชึบก็ให้ฮะ เอ้า ไม่มีหม้อเนี่ย เฮ้ย ต้องมีดิ ให้ตายเถอะ ซาร่า จอร์จเซลลุ่ม มีนก นก นกไม่ได้เลย นก นก เยี่ยม สมุนไพรนะฮะ เขาบอกว่า ไอ้ที่เราทำไปอ่ะ เอานี่มันหม้อดีกว่า ไอ้สมุนไพรมันมี2อย่างใช่ไหม คือเพิ่มเลือดกับอีกอันหนึ่งที่เรายังไม่รู้ใช่ไหม ที่ผมไม่รู้นั่นแหละ ไอ้ยา แม่เรียกอีกแล้ว กลับมาแล้วฮะ แหม เมื่อกี้พูดอะไรว่าลืมแล้ว ช่างมันครับ ปล่อยมัน <laughs> ลืมไปแล้ว โอเค เจอข้าวเหนียวมะม่วงไปจบเลย ทุกอย่างนี้หลงเหวงมาก ลืมทุกอย่างเลยฮะ ไม่จะมืดแล้วนี่หว่า ชิบหอยแล้ว เฮ้ย เสียงมันก็แก๊กวะ โอเค รู้แล้ว มาทำต่อเลยครับ เราจะสร้างบ้านตรงนี้นะฮะ ลบ เอาไป เอาไป นี่ หมู่บ้านเราจะสวยมาก เราจะสร้างบ้านแถว ตรงนี้ เขาบอกว่าในถ้ำมันมีขวานมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับแบบ โอ้โหเยอะ <laughs> เยอะมาก เขาบอกให้เอากระดูกใช่ศพคนป่านะครับเอามาเผาไฟแม่งเลยนะฮะเพื่อเอากระดูก น่าสนใจครับวิธีนี้ชอบ ท่านั้นก่อนอื่นเราต้องทำ โละไม้ทิ้งก่อน เราต้องเอานี่ฮะ เปี้ยงเขาให้ เป็นที่เก็บกระดูกนะครับ โอ้มันใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ใช้ได้เลย หือ วางได้ยัง วางไม้ได้ด้วยเหรอ อ๋อมันวางไม้ได้ด้วยฮะโหเยี่ยมเลย จัดว่าเด็ดดวงนะโหหินก็ อันนี้วางไม้ได้ใช่ไหมแล้วข้างบนนี่ สามารถทำ <laughs> โอเค ข้างบนนี่สามารถเอาไอ้นี่มาวางได้ไหม เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เราสร้างอะไรไปที่กระดูกปะ เอาละงงละไอ้วางได้โอเค เอาชิบหายแล้วจะลงไปแล้วเนี่ยเสียเลือดมากเลย โอ้ไม่เสียไม่เสียโอ้ไม่เสียด้วยแจ่มมาก เอาไม้หมด <laughs> โคตรไว เราจะสร้างไอ้ที่เก็บธนูข้างบนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เจอคนป่าอะไรก็จะได้ อยู่ข้างบนแล้วก็เป็นป้อมปราการฟันแม่งเลยหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ยิงแม่งเลยนะครับ แม่ดูดีว่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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  วางครับ เก๊ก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 จะมืดแล้ว โอ้ให้ตายเธอจอด จะมืดแล้วครับ หวังว่าอีก7 วันนี้มันคง save มันคงไม่หายนะ หายมานี่ร้องไห้เลย พูดตรง เพราะถ้าเกิดมันอัปเดตครั้งใหญ่เมื่อไหร่มันจะหายนะ save อะ ไม่รู้เดี๋ยวนี้เป็นหรือเปล่านะครับ อย่าให้เป็นเลยขอร้อง peace แงบ โอเค ต่อไปทำเป็นเก้าอี้นะครับเอาไว้นั่งตรงกองไฟนะฮะ เราต้องหมุนก่อน <laughs> หมุนหมุนหมุน โอเค เด็ดดวงฮะแล้วก็เอาไม้2ท่อนมาใส่ เห็นไหมครับน้ำไม่ต้องกินนะฮะอุ้ยชิบหายแล้วหิวว่ะ จะตายห่อน stamina มันก็จะแบบเพิ่มขึ้นนะใช่ที่มันพูดเรื่องสมุนไพรอ่ะไม่ได้บอกเลยว่ะ อีกอันหนึ่งที่เรายังไม่รู้ก็คือเพิ่ม stamina มากขึ้นนะครับ เหมือนกินแล้วเพิ่ม stamina หรือเปล่าไม่รู้โอ้ยร้อนอ่ะ เหมือนได้แช่ บ่อน้ำพุร้อนกลางแจ้ง โอ้ กลางแจ้งเอาไม่อยู่แล้ว เอาแล้ว อะไรกูเนี่ย โอเค ยางนี่ไง อุ้ยเชี่ย มาแล้วครับมันมาแล้วโอ้พอง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหรีบจังเลยจุดไฟก่อนมันมืด โอเค จุดไฟนะฮะมืดตื้อ มาเลยฉันจะพร้อมที่จะย่างพวกแกแล้ว จุดไฟแป๊บ มาดิมาดิ เฮ้ยขาดเชือกเหรอวะโอ้ my fucking god กูอยู่นี่ มึงนี่แม่ง โอเคฮะ เราได้ศพมาแล้ว เราต้องการกระดูกนะฮะ บางทีความชั่วร้ายก็อยู่ในตัวเราเนี่ยแหละ เฮ้ยแม่งกินโค้กเข้าไปเหรอวะ กินทั้งกระป๋องเนี่ยนะบ้าป่ะยอดชาย โอ้เยี่ยมจริง แล้วขาดเชือกนะครับตอนนี้ เชือกเราคราฟได้ใช่ปะ คราฟแม่งเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเราต้องจุดไฟทางนู้นให้เต็มเลยนะครับ เอาเชือกมาสิ คราฟเชือกโอเค เศษผ้าเราค่อนข้างที่จะมีครบนะฮะ เอ็งครับ เป็นเชือกได้ไงวะ แหมพิศวงสุดๆนะครับ แล้วเอาศพไปย่างไงอ่ะใครบอกใครรู้บ้างเนี่ย ตอนก่อนอื่นนะครับเราต้องสับขามันทิ้งก่อนนะฮะ อี้เนี่ย อี้เนี่ย เขาบอกว่าหนังเฮ่มันสามารถเอาไปทำเป็นชุดเกราะนะครับหนังกวางได้ด้วยหนังกวางก็ด้วยนะแล้วก็กระต่ายเอามาทำรองเท้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วก็ นกเหรอนกแจ่มมาก แล้วก็กระดูกครับทำเป็นชุดเกราะที่แข็งแกร่งนะฮะ ว้าดูดีขึ้น คือดูขาจะเอาขามาตี คุกแม่งเลยมันไส้ <laughs> โอ้ยเผาแม่งเลย แล้วศพคนป่ามันจะยังไงอะจะเผายังไงอะ รู้วิธีล่อลวงแล้วเนี่ย คือไอ้ลำตัวมันนะครับมันเอามาเผายังไง นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะรู้โอ้โหนก โอ้โหนกตายก็ดีเหมือนกันนะ ตอนนี้เราต้องการยางไม้นะครับยางไม้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆถึงระดับมากที่สุดนะฮะเมื่อกี้ไอ้เฮ่ มีคนบอกว่ามีน้องคนนึงก็บอกว่าอะไรนะจระเข้มีแล้วนะครับ ใช่ป่าวะถ้าจำไม่ผิด ถ้าจานี่แจ่มเลย น่าจะมีแล้วมั้งจระเข้เนี่ย แต่เรายังหาไม่เจอเฉยๆนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ทำไมไฟมันดับง่ายจังไฟไม่มีความสว่างเลยพระเจ้าช่วย โอเค คือไฟแบบมีเหมือนไม่มีอะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะ ผมว่าตรงนี้ต้องจุดไฟแล้วล่ะ จุดไฟจุดไฟ จุดไฟ เวละนี่ไงไฟจุดตรงนี้เลย ไว้ข้างหลังโอเคปึ๊บ ต้องการไม้อีก4 1 2 3 4ใครมาอีกแล้ว ไม่ยุ่งยังไม่ว่าง หรือจะเอาว่างั้น โธ่ นั่นเนี่ยมาจริงด้วยกี่ตัววะตัวเดียวนะฮะ ปกติจะมาเป็นแก๊งสามชาตินะฮะ โอเค ตายแล้วอะไรหวา เป็นไงบ้างกระดูกเอ้ยได้จริงด้วยอ่ะเอามาเผาได้เฉยอ่ะ โหยังแจ่มครับ อ้าวกูจะเอากระดูกเฉยโอเค โหแจ่มเลยฮะเดี๋ยวสับหัวพวกนี้ไปประดับก่อนนะครับ อือ อืออือ อือหืออือหือมันสัตว์เอาไปเผาครับ ยากแม่งวะ ลงไปเลยครับ โอเค เอาขาพวกนี้นะมาประดับก่อนนะฮะประติมากรรมของเราก็ยังไม่เสร็จนะครับ อุ๊ย กดผิด <laughs> มีการกดผิดด้วย อือหือเท่ เอายางไม้ไปโอเค ต่อไปใช้มือนะครับมือเป็นคัตเตอร์ไม้ไผ่นะฮะเดี๋ยวเอามือเป็นคัตเตอร์ไม้ไผ่แบบ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น โห เอากดผิดอีกแล้วโหหำจริง เอาบั๊กแล้วครับเจ๋งจริง เจอบั๊กเข้าให้แล้วนะฮะ ไอ้พวกนี้ก็เอาไปเผาดีกว่านะเอาไปย่างแม่งเลย เฮ้ยได้กระดูกว่ะ ไม่รู้ว่าเอาไปย่างนี่จะได้อะไรบ้างนะครับ จะได้กระดูกหรือเปล่า ย่างไม่ให้หมดเลย เขาบอกกินเนื้อคนป่าได้ด้วยนะ คือไม่วิปริตเลยขนาดอุ้ยเอ้า ทำไมไม้มันอ้าวพังหมดเลย โอ้โห ไอห่ำมาเป็นฝูงเลย ไฟมันไม่คงทนเลยวะ มีการอัปเกรดไฟนะ เฮ้ยหัวหน้าคนเป่าคนชนเผ่ามาว่ะ เป็นหน่วยลาดตระเวนนะฮะ มันจะยังไงวะมึงเข้ามาเลยทีละตัวเลยก่อน Come on come on come on let's go ไม่เข้ามากูปาไฟนะเอาดิ พาร์ทที่แล้วปาไฟตั้งนานนะ ลืมจุดไฟ <laughs> เอ้ยกดผิด กลัวไฟเปล่า ถ้ากลัวบอกนะ รอบเดียวไม่ตายหรอกฉันรู้ กลัวไฟหรือเปล่าล่ะ กลัวหรือเปล่า กลัวหรือเปล่า come on ถ้ายังไม่เข็ดบอก ยังไม่เข็ดบอกยังไม่เข็ดบอก มันโมโหแล้วฮะมันโมโหแล้วฮะ จะมาจะมวยจะกล้วยอะไรก็ว่ามา เอาละครับมากันเป็นประมาณ 8,000 ตัวได้นะฮะตอนนี้ ถือว่าโคตรยุ่งยาก เออเหอ อุ้ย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 เอาเว้ยแม่งเอาว่ะเฮ้ยแม่งเอาว่ะ อุ้ยแม่งเอาว่ะเฮ้ยแม่งเอาเว้ย ได้หมดครับได้หมดช่วงนี้ได้หมด เออ อ้ออ่า อืมอุ้ย โอ้โหเดี๋ยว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 หัวสัตว์หัวสัตว์ อืมอืมอืม ตายเรียบ เอาสมุนไพรมาคราฟก่อนนะครับ ไม่ได้นี่หว่า เอามาจากคราฟสีเหลืองโอเค มาอิ่ม อิ่มอร่อยทุกครัวเรือน เรามีเนื้อกระต่ายกระเฮ่นะฮะเอาไปย่างก่อน เอ้ยเอาไปตากแห้งนะฮะ ยังบั๊กเรื่อง การตากแห้งอยู่นะครับเพราะว่ามัน เห็นไหมมันรวมกันที่เดียวปกติมันจะไม่รวมอย่างนี้นะครับ บางทีก็แก้ได้บางทีก็แก้ไม่ได้ อะไรของเขาวะ <laughs> ไม่เอาละหงหัวอะไรเนี่ยหรือว่าจะเก็บไว้ดี เก็บไว้ดีกว่าเนาะหัวเนี่ย เราจะสร้างประติมากรรมอีกแล้วนะครับ เผลอๆพวกน่าจะมาอีกรอบนึงเดี๋ยวเราขอทำอะไรที่มันแบบ ดีกว่านี้หน่อย ประติมากรรมหัวมนุษย์อะ นี่ครับ นี่โอ้โหเท่โคตรอันเนี้ย นี่มันฟุ้งฟิ้งสุดละ อันนี้เป็นมือเป็นหัวครบเลย เอานี่ให้กันอุ้ยเท่ว่ะ ชอบมากอะถูกใจอะ <laughs> คนบ้าเลยถูกใจของสิ่งนี้ ความโหดร้ายมาเยือนฮะ โครงขากระจุกกระจาย มันมาอีกแล้วเหรอโอ้โหคราวนี้มันฝูง หรือว่ามาตัวเดียวมาเป็นฝูงจริงด้วยฮะ มันร้องด้วยความโกรธเกรี้ยวนะฮะ แหวะอะไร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 แหวะโอ้เดี๋ยวแผ่นซีดีเอาแผ่นซีดีมา จากดูหนัง come on มีไฟฉายอย่างงี้แจ่มจริง มีคนบอกว่าต้องคราฟด้วยนะ คราฟของอะไรเงี้ยไฟฉายเป็นไงบ้าง เอาได้ปะ ไฟฉายเอาไม่ได้เหรอโหอะไรวะ ไม่เอาไฟฉายไม่ได้เหรอ มึงเสียใจมาก เอาอีนี่ก็ตาย <laughs> มาตายรวมกันเนี่ย เยี่ยมเยี่ยม เอาไปสับนะครับเอามารวมกันตรงนี้ก่อน โอ้คืนนี้นี่ล่าคนป่าได้มันมากเลย โอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาหินมาให้ครบก่อนแล้วก็ไปสร้างพวกไอ้คบเพลิงก่อนนะครับ จุดเลยมาแกมาแก ความรู้สึกมันบอก มันฟ้องมาก โอเค มาเลยครับเต็มเลยฮะมากันพึบเลยฮะ นี่มาจริงด้วยโหมากันเต็มเลยอ่ะ ผู้หญิงอะไรฮะผู้หญิง เขาทำอย่างนี้เหรอผู้หญิงอ่ะ เป็นผู้หญิง เห็นหมดแล้วจ้าเอ้ย อะไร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  อ่ะโอ้โหดู โอเค โอ้ย นี่มันโหดจังวะ ไม่ได้เลยฮะไม่ได้เลยฮะของนี้ไม่ได้เลย สมุนไพร โอเค come on อะไรปลาเขามาใช่ไหมฮะปลา พามาเขียวเดี๋ยว คิดว่าใหญ่อะคิดว่าใหญ่ใช่ไหม ไม่เลยกูใหญ่กว่าใช่ใหญ่มากเลย โอเคฮะ โอ้ยนี่ศพคนป่าแล้วเนี่ยนี่กูฆ่าไปกี่คนวะเนี่ย โอ้ยแจ่มมาก อ้าวที่เหลืออยู่ไหนฮะ ตรงนี้ฮะ โอเค โอ้มาอีกแล้วเต็มเลย แถวนี้แม่งเถื่อนสัตว์อะ Come on bitch ช่วงนี้ก็สู้คนป่าอย่างเดียวเลยฮะไม่ต้องอะไรมากมาย เอาแม่งยันเช้าอ่ะนะศึกเนี้ย โอ้ดู โอ้โหโอ้เดอะแม็กทิกสัตว์ Come on come on มีตัวเดียวใช่ไหม มันกินโค้กเข้าไปจริงด้วยกับอาหารแบบมันกินมั่วซั่วเลยฮะแบบกินแบบไม่แกะเปลือกอะไรเลย หรือว่ามัน drop ของมันเอง โอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ย แม่ก่อนจะทำงานเสร็จนี่เป็นลำบากจริงนะในการย่างเนื้อคนแล้ว <laughs> แม่งแบบแม่งเยอะมากแบบดูดิ พระเจ้านี่กูฆ่าไปขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> รู้สึกมีความสุขมากเลยนะแบบฟิน <coughs> แต่เราต้องการหัวนะครับหัวคนอีกเยอะเลย นะ อย่างอื่นน่าจะครบแล้ว หรือแขนปะวะ นี่เราจะสร้างนี้หัวคนอีก6 7 8 9 3นะครับผม อ่าฮะ ไอ้พวกนี้ก็เอาไปเผาแม่งให้หมดเลยครับ โอเค เก็บกระดูกไว้ฮะเอาไปทำของที่มันดีกว่านี้ กระดูกเยอะจริงๆ โหดูดิ คือแม่งเกลื่อนอะ รู้สึกเราจะได้จากของจากคนป่ามาด้วยนะ แล้วเขาบอกว่าให้เอาไม้นะครับมาผสมกับหินนะครับหินเรามีวะหิน เอ้ยได้ได้จริงด้วยแล้วก็ยางวะ ไม่ใช่ด้วย ผสมกับอะไรอะเชือกเหรอ pickaxe เหรอ ก็ไม่ได้แก ผสมกับอะไรครับ ผสมกับ อุ๊ยอะไรอะ speed damage นี่แรงมากโอ้ยทำไม damage มันโหดจังวะ พระเจ้าแต่ speed นี่ช้าสัสอะ อันนี้เน้น speed ฮะไอ้นี่มันต้องการอะไรบ้างครับเนี่ย ต้องการอะไรวะ ขนนกเรามีแค่นี้ ผ้าก็ไม่ใช่นะครับเชือกว่าต้องการเชือกแน่เลยแต่เราไม่มีดิ เดี๋ยวค่อยไปหาดีกว่า นะ โอเคอีกสัก5 นาทีแล้วกันรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมจะยาวๆนะฮะ นี่ครับไอ้ที่คนป่ามาไอ้ที่คนป่ามันทิ้งเอาไว้ นี่เผาแม่งเลย มันเผาเสร็จแล้วสองคนป่าตัวเนี้ย <laughs> มันไหม้นานจังวะ นะนี่คุกแม่งเลยนี่มันไส้ นะฮะคุก เอือกโอ้โหกระจาย เอาไปคุกนะครับ อย่างน้อยก็ทำให้มันเป็นกระดูกอะ โอเคตับ เหลือต้องการไม้อีก10นะครับ เดี๋ยวไปหาไม้กัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มั้งนะ โอเค เอายางไม้มาได้5ครับผม โอ้โหแบบ ยิ่งเล่นยิ่งติด ยิ่งติดยิ่งมันนะครับ มันพะยาค่ะ เอ้ย มันกินได้จริงด้วยอ่ะ เออ ท้องเสียเลยเนี่ย โอ้โห กินเนื้อคนป่าฮะ แหละ จะอ้วก ไม่กินเว้ย ไม่กินอีกแล้ว ฉันจะไม่กินมัน ถ้าไม่จำเป็นจริง โอ้โห นี่กระดูกเลยเนี่ย <laughs> มันเยอะจังวะ นี่ตับนะฮะ เป็นไงบ้างอันนี้ เรียบร้อย โอ้ ทุกอย่าง perfect ครับ เช้าพอดีด้วย จบแค่นี้พอไหม น่าจบแค่นี้พอแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมได้เลย โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ฮู้ yeah